ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองแอปตัว Film Box นะครับ หลังจากที่เราดูแอปไปแล้วว่ามันทำงานยังไงนะครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่องของเวลามันใช้งานจริงแล้วเป็นอย่างไรนะครับ โอเค เรามาเปิดหน้าจอกล้องนะครับ อันนี้ถ่ายจากโทรศัพท์มือถือนะฮะ ที่บ้านอาจจะดูมัวๆนิดนึง โอเค ผมก็ใช้โน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็ใช้ตัวโปรแกรม Paint ธรรมดานี่แหละครับ มาเป็นหน้าจอสีขาวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ตัวฟิล์มเนกาทีฟของเราเนี่ยครับ ซึ่งมันก็งอพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ เราลองดู เปิดแอป Film Box ขึ้นมานะครับ อันนี้คืออันเก่าที่ผมสแกนไปแล้วนะครับ ผมว่ารูปมันจะค่อนข้างหยาบนะครับ อ่า ตัวนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะใช้งานเต็มก็จะมีรายจ่ายต่อเดือนด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไร เราทดลองฟรีสามวันก่อนนะครับ โอเคนะครับ อ่ะ ผมว่ามันค่อนข้างหยาบ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลองดูนะว่าจะทำยังไงได้บ้างนะครับ โอเค เมื่อเรามาอยู่หน้าแอปแล้วก็กดเพิ่มนะครับ หลังจากนั้นกล้องก็จะมองทุกอย่างเป็น negative ใช่ไหมครับ อ่า เราลองมาดูแล้วกัน ทีนี้เราฟิล์มเรานะครับ ผมจะลองตั้งแบบนี้ดู จะสังเกตว่ามันเห็นเป็น positive เลยนะครับ ผมก็กดถ่าย อ่า มันต้องกดค้างไว้ โอเค ตัวกล้อง ตัวกล้องก็ทำงานนะครับ สังเกตว่าจะเห็นว่าภาพที่ได้ออกมานะครับ มันจะค่อนข้างหยาบนิดนึง คือไม่หยาบนิดนึงอะ หยาบมากนะครับ หยาบมากจนแบบ เฮ้ย มองไม่เห็นเลย <laughs> ผมว่าอันนี้คงยังไม่ใช่วิธีที่มันดู work เท่าไหร่นะครับสำหรับแอปนี้ ไม่เป็นไร แล้วเดี๋ยวเราจะลองดูแอปต่อไปนะครับว่า มีแอปตัวไหนหรือมีวิธีอะไรที่เราจะทำให้เราจะมาถ่ายฟิล์ม negative ให้เป็น positive นะครับ เราลองมาดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ